สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำหมูสามชั้นผัดกะปิ สูตรนี้ทำออกมาเนื้อหมูมีความนุ่มหนึบ เข้มข้นหอมกะปิ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับเมนูหมูสามชั้นผัดกะปิ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือหมูสามชั้นค่ะ พยายามเลือกส่วนท้องนะคะ เพราะหมูจะมีความนุ่มกว่าส่วนอื่น วันนี้แม่ซีใช้ทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัม ผัดกระทะใหญ่เลยค่ะ เพราะเวลาทำคลิปทีนึงเนี่ย ก็จะให้ทั้งบ้านทานด้วยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเยอะจนเกินไปเนี่ย สามารถทำครึ่งสูตรได้ ก็คือส่วนผสมทุกตัวหารสองได้เลยค่ะ ตามมาด้วยหอมแดง กระเทียมจีน พริกขี้หนูสวนกะปิอย่างดี เน้นเลยค่ะ ควรใช้เป็นกะปิอย่างดีนะคะ หรือใครมีกะปิเคยยิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะไม่เค็มมากนะคะ รสชาติกลมกล่อมด้วยค่ะ ใบมะกรูดฉีก พริกลูกโดด มะนาวซีก น้ำปลาอย่างดี น้ำตาลทราย แล้วก็สุดท้ายซอสหอยนางรมค่ะ การหั่นหมูสามชั้นนะคะ ก็หั่นให้หนาสักประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ กำลังดีนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ต่อไปก็มาตำเครื่องกันค่ะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ก่อนค่ะ จะได้ตำง่ายๆนะ พริกขี้หนูสวน กระเทียมจีน แล้วก็กะปิ เวลาแม่ซีตวงกะปิจะใช้ช้อนเบเกอรี่แบบนี้นะคะ ขนาดหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เวลาตักตักกะปิอัดให้เต็มนะคะ แล้วก็ปาดให้เรียบ นี่คือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลย แล้วก็ตำให้พอแหลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ นี่ค่ะ ตำให้ได้ประมาณนี้นะคะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนก็นำเครื่องที่เราโขลกลงผัดให้หอมค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้กะปิเราหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนผัดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกะปิส่งกลิ่นหอม หอมแดงเนี่ยสุกใสเลยนะคะ นี่คือเคล็ดลับทำให้เมนูนี้ของเราอร่อยค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งหมูสุกเลยนะคะ ปรับแก๊สขึ้นมาเป็นไฟกลางได้เลยค่ะ พอหมูเริ่มสุกให้ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แม่ซีต้องการเคี่ยวให้หมูนุ่มอะค่ะ เราก็เลยใช้น้ำตัวนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมูนุ่มขึ้นค่ะ พอผัดมาจนน้ำเหลือขลุกขลิกแบบนี้ เราก็ชิมรสได้เลยค่ะ การชิมนะคะ ต้องชิมว่าหมูเนี่ยนุ่มเป็นที่พอใจแล้วหรือยัง แล้วก็รสชาติไปในทางไหนจะได้ปรุงถูกนะคะ อืม สำหรับแม่ซีเนี่ยความนุ่มโอเคแล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบนุ่มกว่านี้นะคะ สามารถใส่น้ำเพิ่มลงไปแล้วก็เคี่ยวต่อไปได้ จนกระทั่งได้ความนุ่มที่พอใจนะคะ รสชาติแม่ซีก็จะเติมน้ำปลาอีกค่ะ ปรุงให้ออกเค็มๆหวานๆนะ น้ำตาล แล้วก็ ซอสหอยค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ชิมรสอีกครั้งค่ะ อืม อร่อยเลยค่ะ พอปรุงรสได้ที่นะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ผัดให้หอมนิดนึงนะคะ อืม อร่อยมากเลยอะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซี่ ไม่ได้ต้องการให้เปรี้ยวนะคะ แต่มะนาวเนี่ยจะช่วยตัดเค็ม แล้วก็จะช่วยทำให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยเข้มข้นจัดจ้านขึ้น และจะต้องปิดแก๊สก่อนนะ ไม่งั้นค่ะ มันจะทำให้ขมนะ บีบลงไปหนึ่งซี่ ตามด้วยพริกลูกโดดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ชิมกันเลยนะคะ ข้าวร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หมูสามชั้นนุ่มๆหนึบๆนะคะ รสชาติก็เข้มข้นกลมกล่อมค่ะ หอมกะปิ เค็มๆหวานๆ ทานกับพริกลูกโดดนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ